ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตอต้อมรถไถนะครับพี่น้อง อ้าว มื้อนี้พามาเบิ่ง L5228 นะครับ เป็นรถสาธิตของศรีเมืองยนต์ครับพี่น้องเลย โอ้ เพิ่งเคยเห็นดันดินเทื่อแรกครับผม L5228 นะครับ เพิ่นมาให้ลองเหรอพี่น้อง เพิ่นเอามาให้ลองนะครับผม เนี่ยกำลังลองครับ กำลังลอง สิปานกันแท้บ่ครับผม <coughs> สนับสนุนโดยศรีเมืองยนต์นะครับ สาขาหนองผือบ่พี่น้อง เออ สติกเกอร์คืองามนะครับ เป็นรุ่นอิหยังแนวเนี่ย แบบงามนะครับผม ตัวนี้เป็นปลูกมันไฮ่นานะครับ สิเริ่มไถหว่านข้าวแล้วครับผม ดันไฮ่สองครับนี่ โอ้ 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 ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผม เออ โอ้ ไฟเดย์ไลท์นี่งามขนาดครับ ไฟหน้านี่ โอ้ แบบคมครับ เออ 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 เอ้ย อาจสิยู้ยากแหน่จักหน่อยครับ เพราะมันเป็นร่องมันนะครับผม โอ้ มาฮ้อนนะพี่น้อง แดดประเทศไทย เอา รถใหม่ครับ รถใหม่ 37 ชั่วโมงนะครับ แต่เป็นรถสาธิตนะพี่น้อง คันนี้ ใครอยากลองมาลองเลยครับ พิกัดบ้านบากครับผม ตำบลหนองผือนะครับ อำเภอเขมราฐนะครับผม จังหวัดอุบลนะครับ โอ้ รูปทรงนี่ก็เปลี่ยนแปลงจากรุ่น 50 SP หน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ก็สิมีไฟเดย์ไลท์เพิ่นนี่แหละครับ สไตล์คูโบต้านี่บ่ต้องห่วงครับ รูปทรงหล่อเหลาเอาการนะครับผม เอ้ย ตัวนี้ติดกับมากับผานห้านะครับผม 245F บ่ครับ อาจจะเป็นผานตัวใหม่นะครับ โค้งใหญ่ โอ้ ดันเกียร์สองล้นๆ ครับ ดันเกียร์สองล้นๆ นะครับผม เพิ่งเคยเห็นครับ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งได้เห็นสัมผัสกับตาเทื่อแรกนะครับ ของการดันดินนะครับผม โอ้ ปานกันแท้คันใหญ่เติบได้พี่น้องเลย คล่องโตครับ โดยเฉพาะรูปลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับผม การคล่องโตนี่บ่ต้องสืบครับคูโบต้า เอ้ย โอ้ มันแรงครับ <laughs> โอ้ฮ้อนนะพี่น้อง เออ เออ มา ผู้ขับกะคล่องขนาดครับ รถกะคล่อง มันละเข้ากันไปเบิดพี่น้องเลย ผิดแต่ผมบ่ได้ขึ้นไปลองนำเพิ่นพี่น้อง ขับบ่เป็นครับ <laughs> ตัวน้อยขับบ่เป็นนะครับ แต่ก่อนก็ขับรถน้อยนะพี่น้อง มันบ่ได้ขับหลายปีแล้วครับ ก็เลยขับบ่เป็น ก็เลยบ่ได้ลองนำเพิ่นนะครับ โอ้ คราวเดียวครับ เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห ตำมอไซค์เพิ่นเด้ เอ้า เริ่มสิแต่งไฮ่นาแล้วครับ หรือเพิ่นสิไถเอาเลยบ่พี่น้องเอ้ย นี่จั่งใดน้อ ไถเลยบ่จ๊ะครับ ฮอดฤดูกาลหว่านข้าว เฮ้อ ไถแล้วครับผม นี่ มา จวดจาดฟาดบึ้มครับ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว คาท้ายบ่หมุนนะครับนี่ <laughs> สงสัยลูกปืนแตกครับ บ่ได้ปรับเลยพี่น้อง ไถเอาเลยครับว่าซั่น โอ้ คล่องโตอีหลีครับผม โอ้ รูปทรงงามขนาดครับ เพิ่นเอามาให้ลองนะครับ ผู้ใดอยากลองก็มาลองได้เด้อพี่น้องเอ้ย พิกัดบ้านบากนะครับ พอ 10 นาที เทิงป้านกันแท้นา เทิงไถนาสิแล้วล่ะครับพี่น้อง คล่องโตอีหลีครับ นาไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ รับจบได้ทุกสถานการณ์นะครับ เอ้ย โอ้ ไถเลิกขนาดครับ โอ้ จวดจัด โอ้ หางเขาดีนะครับ โอ้ ไถเข้าแบบเลิกครับพี่น้อง นาไฮ่นี่น่าจะบ่เกิน 10 นาทีนะครับผม โอ้ เป็นดินโพนครับแถวนี้ เอาพี่น้อง ฮ้อนหลายครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม ถ้าแดดบ่ฮ้อนก็สิได้เบิ่งจนแล้วดอกพี่น้อง ฮ้อนหลายครับ โธ่ กระจังหน้าก็ออกแบบมาใหม่นะครับ เอา เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ